สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำยำขนมจีนนะคะ ยำขนมจีน มีขนมจีนแล้วก็จะไปใส่หมูยอ ใส่หมูยอลวกแล้วนะคะ หมูยอลวกแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำจิ้มซีฟู้ด มันเหลืออยู่นิดเดียวก็จะมาใส่ยำนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วย ใส่น้ำปลาร้า เครื่องของเราก็จะมีขึ้นฉ่าย มีพริก หอมแดง ถ้าไม่พอเปรี้ยวเราใส่มะนาวไปด้วย แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ เราจะมาหั่นก่อนนะคะ หั่นเครื่องต่างๆก่อนนะคะ วันนี้อยากจะกินอะไรแซ่บๆจ้า หั่นหอมแดงก่อนนะคะ ใส่หอมแดงสักสองหัว หัวใหญ่ๆสักสองหัว หอมแดงซอย หอมแดงซอย โอเค จากนั้นแล้วก็ ถั่วฝักยาวล้างแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้วจ้ะ ทุกอย่างสะอาดแล้วนะคะ เราจะใส่ถั่วฝักยาวซอยเข้าไปด้วย ใส่ถั่วฝักยาวซอย วันนี้อยากจะกินอะไรแซ่บๆจ้ะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาซอยขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายซอย ใส่ขึ้นฉ่ายไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆจ้า ใส่ขึ้นฉ่ายไปด้วย เดี๋ยวเราหั่นเสร็จเราก็จะใส่เครื่องทุกอย่างรวมกันไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพริกขี้หนู ใส่พริกขี้หนูด้วยนะคะ ใส่พริกขี้หนูเพิ่มเผ็ด ความเผ็ดไปหน่อยนึง น้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็เผ็ดแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากจะกินแซ่บกว่านี้จ้ะ เพิ่มพริกเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มพริกเข้าไปอีก เดี๋ยวเราจะใส่ทุกอย่างรวมกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมายำ รับรองแซ่บจ้ะ วันนี้ขอแซ่บๆนะคะ หั่นมะนาวเตรียมไว้ก่อน มะนาวเตรียมไว้ก่อนนะคะ มะนาวเตรียมไว้ก่อน <coughs> หมูยอ หมูยอเตรียมไว้ หั่นไว้เลยจ้ะ หมูยอลวกแล้ว หั่นบางๆ ใส่หมูยอ ขนมจีนเยอะมากเลยนะคะ ขนมจีน 1 กิโลนะคะ โอเค เตรียมยำแล้วจ้ะ เครื่องยำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เครื่องยำนะคะ เครื่องยำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมยำกันเลยนะคะ มาจ้ะ เรามาเตรียมยำกันเลยนะคะ ขนมจีน ขนมจีนใส่ลงไป ขนมจีน 1 กิโลนะคะ ในนี้นะคะ 1 กิโล ใส่เยอะเลยนะคะ ยำเยอะๆเลยนะคะ กินหมดแน่ๆจ้ะ ไม่ต้องห่วง จากนั้นเราก็จะมาใส่อันนี้นะคะ มีน้ำกระเทียมดองแล้วนะคะ ในนี้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ใส่น้ำกระเทียมดองไปแล้วจ้ะ ใส่ลงไป ใส่ซอสลงไป เพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำตาลสัก 2 ช้อน น้ำตาลสัก 2 ช้อนนะคะ น้ำปลานิดนึง น้ำปลานิดเดียว เดี๋ยวเรามาเติมเอานะคะ ทีนี้เราก็ใส่เครื่องทุกอย่างรวมกันนะคะ ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ทุกอย่างเตรียมไว้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป เพิ่มมะนาวนิดนึง เพิ่มมะนาวนิดนึงนะคะ เพิ่มมะนาวนิดนึง โอเค ใส่ถุงมือก่อนนะคะ จะมายำละ ใส่ถุงมือก่อน โอเค คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แซ่บๆ ไปเลยจ้า คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน น่าอร่อยมากเลยสีสัน แซ่บ ชิมดูได้นะคะ ชิมดูก่อนแซ่บแล้วล่ะ ความเค็มพอดีแล้วล่ะ ความเค็มไม่ต้องเติมความเค็มแล้วล่ะ ชิมดูก่อนนะคะ อร่อยมาก อร่อย อร่อย รสชาติพอดีเป๊ะเลย รสชาติแซ่บมากเลยจ้า รสชาติอร่อยมาก ใส่จานได้เลยนะคะ ใส่จานได้เลยจ้า ใส่จานนะคะ รสชาติแซ่บพอดีเลยจ้า ไม่ต้องเพิ่ม เปรี้ยวหวานพอดี เค็มพอดี ทุกอย่างเพอร์เฟกต์ โอเค แซ่บๆ จ้า วันนี้อยากอะไรแซ่บๆ นะคะ วันนี้นะคะ แซ่บมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ยำขนมจีนยั่วๆ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้นำเสนอยำขนมจีนหมูยอจ้า มาทานด้วยกันนะคะ สูตรง่ายๆ จ้า ใครๆ ก็ทำได้นะคะ